วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งนะครับ คือจุดกำเนิดของการรวบรวมหะดีษ ซึ่งก็คือบันทึกคำสอน การกระทำการยอมรับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะอ้างอิงข้อมูลจากคำนำของหนังสืออัลมุวัฏฏะอ์ที่แปลโดยคุณบาชีรเฉลิมไทย ซึ่งเป็นตำราหะดีษยุคแรก ๆ ที่สำคัญมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าทำไมการบันทึกสิ่งสำคัญเหล่านี้ ถึงไม่ได้ง่าย ๆ ตั้งแต่แรกเริ่ม มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือมีรายงานว่าช่วงแรก ๆ เนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยห้ามจดบันทึกหะดีษด้วยซ้ำอย่างในบันทึกของท่านอบูซาอิดอัลคุดรี ที่บอกว่าพวกเจ้าอย่าเขียนสิ่งใดจากฉัน นอกจากอัลกุรอาน แล้วถ้าใครเขียนไปแล้วก็ให้ลบทิ้งเสีย คำถามคือทำไมล่ะครับทำไมถึงเคยห้าม ทั้งที่คำสอนเหล่านี้ก็สำคัญมาก
ค่ะ ตรงนี้ต้องเข้าใจบริบทสังคม วัฒนธรรมตอนนั้นนิดนึงนะคะ คือคนอาหรับส่วนใหญ่เป็นอุมมียีน แบบว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อะค่ะ การถ่ายทอดความรู้หลักๆ เลยอาศัยการท่องจำ ซึ่งพวกเขาก็เก่งด้านนี้มากๆ เหตุผลสำคัญที่สุดที่ท่านนบีห้ามช่วงแรก ก็เพื่อป้องกันความสับสนกับอัลกุรอานค่ะ เพราะอัลกุรอานเป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์ต้องรักษาความบริสุทธิ์ไว้สูงสุด ให้ความสำคัญกับอัลกุรอานก่อนสิ่งอื่นใดเลยค่ะ
อ๋อครับ เข้าใจเลย คือให้แน่ใจว่าจำอัลกุรอานได้แม่นยำก่อน แต่เหมือนจะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างใช่ไหมครับ อย่างกรณีที่ท่านนบีอนุญาตให้จดบันทึกคำเทศนา
ใช่ค่ะ มีกรณีของอบูชะห์ชาวเยเมน หลังพิชิตมักกะ ที่ท่านนบีอนุญาตให้คนจดคำเทศนาให้เขา อันนี้บันทึกโดยบุคอรีเลยค่ะ ก็แสดงว่ามีการจดอยู่บ้างนะคะ แต่ยังไม่แพร่หลาย หรือแบบว่าไม่ได้ทำเป็นระบบจริงจัง ทั้งในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง แล้วก็ช่วงคอลิฟะห์รอชิดีน4ท่านแรกนะคะ
ครับ คืออย่างเน้นการจำอยู่เป็นหลัก
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นแบบนั้นมาระยะหนึ่ง จนมาถึงสมัยของคอลิฟะห์อุมัรบินอับดุลอาซิซท่านเป็นผู้นำในยุคราชวงศ์อุมาวิยะห์ที่ได้รับยกย่องมากๆ เรื่องความยุติธรรม เคร่งครัดศาสนา พอท่านขึ้นมาปกครองประมาณปีฮศ99 ท่านก็เริ่มกังวลค่ะ ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ฉันกลัวว่าวิชาความรู้จะเลือนหายไป แล้วก็การจากไปของอุลามะอู หรือผู้รู้นั่นเองค่ะ
อ๋อ กลัวว่าความรู้จะหายไปพร้อมกับคน
ใช่ค่ะ นี่เลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ท่านอุมัรบินอับดุลอาซิซก็เลยมีคำสั่งอย่างเป็นทางการครั้งแรก ให้รวบรวมหะดีษของท่านนบี ส่งคำสั่งไปตามเมืองต่างๆ เลยค่ะ รวมถึงที่มะดีนะห์ด้วย ผู้ปกครองมะดีนะห์ตอนนั้นคืออบูบักกัรบินมุฮัมมัดบินอัมริน อันนี้ถือเป็นการวางรากฐานเลยนะคะสำหรับการอนุรักษ์ความรู้ศาสนาอย่างเป็นระบบ
ครับ เป็นเรื่องใหญ่เลย แล้วใครคือคนสำคัญที่รับหน้าที่รวบรวมตามคำสั่งนี้ครับ
บุคคลสำคัญที่ได้รับการยอมรับมาก ๆ ว่าเป็นผู้ริเริ่มรวบรวมอย่างเป็นระบบตามคำสั่งนี้ก็คืออิหม่ามอิบนูชิฮับอัสซุรีค่ะ ท่านเป็นนักวิชาการคนสำคัญที่มะดีนะห์เลย การทำงานของท่านนี่เหมือนเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของการศึกษาหะดีษเลยค่ะ
พอเริ่มรวบรวมเป็นระบบแล้ว ขั้นต่อไปเป็นยังไงครับ เหมือนในคำนำจะพูดถึงการจัดหมวดหมู่ด้วย
ใช่ค่ะ หลังจากยุคของอัสซูรีก็มีนักวิชาการรุ่นต่อมาพัฒนาไปอีกขั้น คือไม่ใช่แค่รวบรวมเฉยๆ แต่เริ่มเอาหะดิษมาจัดเป็นหมวดหมู่ตามหัวข้อ เช่นเรื่องละหมาด เรื่องถือศีลอด เรื่องซื้อขาย เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาเอาไปใช้ได้สะดวก ในคำนำที่เราดูกันก็มีพูดถึงชื่อสำคัญสำคัญในยุคนี้นะคะ เช่น อิบนุจุรอยเจฮุชัยม มุอัมมาร์ อับดุลลอฮ์บินอัลมุบารอก แล้วก็แน่นอน อิหม่ามมาลิกบินอันนัส ผู้แต่งอัลมุวัฏฏะอที่เรากำลังคุยกันนี้แหละค่ะ
แสดงว่าอันมุวัฏฏะอของอิหม่ามมาลิกนี่ ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงยุคแรกๆของการจัดหมวดหมู่เลยสินะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะบอกยากว่าใครเป็นคนแรกเป๊ะๆเพราะอยู่ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
ถูกต้องค่ะ อัลมุวัฏฏะอนี่โดดเด่นและสำคัญมาก ในฐานะตำราหะดิษที่เก่าแก่ที่สุดเล่มหนึ่งที่ถูกจัดเป็นหมวดหมู่ แล้วก็ยังมีการศึกษากันมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ ความสำคัญของมันก็เห็นได้จากที่มีการอธิบายขยายความโดยนักวิชาการรุ่นหลังๆตลอด อย่างในคำนำฉบับแปลนี้ก็มีการอ้างอิงแนวทางคำอธิบายตามทัศนะต่างๆ เช่น มาลิกี ซึ่งอิหม่ามมาลิกก่อตั้งเอง แล้วก็ชาฟีอี มันแสดงให้เห็นถึงพลวัตของการถ่ายทอดความรู้นะคะ ที่มีการตีความขยายความสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
ครับ สรุปได้ว่าการเดินทางของความรู้หะดิษนี่มันน่าทึ่งมากนะครับ จากยุคที่เน้นความจำเป็นหลัก ถ่ายทอดปากต่อปาก ผ่านช่วงที่ต้องระวังเรื่องความสับสนกับอัลกุรอาน จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ สมัยคอลิฟะห์อุมัรบินอับดิลลาซีส ที่สั่งให้รวบรวมเป็นทางการ แล้วก็พัฒนามาสู่การจัดหมวดหมู่โดยนักวิชาการชั้นนำอย่างอิหม่ามมาลิก ซึ่งอัลมุวัฏฏะอก็เป็นเหมือนหลักฐานชิ้นสำคัญของความพยายามนี้เลยนะครับ สิ่งที่เราคุยกันวันนี้อาจทำให้เราลองคิดต่อนะครับว่า เรื่องราวเหล่านี้บอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับวิธีที่มนุษย์พยายามรักษา แล้วก็ส่งต่อความรู้ที่สำคัญมากๆ ข้ามขาดยุคสมัยที่อะไรๆก็ต่างกันไปหมด แล้วมันมีความท้าทายอะไรบ้าง ในการทำความเข้าใจเจตนา บริบทดั้งเดิมของเอกสารเก่าๆเหล่านี้ในโลกปัจจุบัน ก็น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ